สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ วันนี้พี่อังชวนมาดูต้นไม้ ดอกกุหลาบนะคะ กุหลาบที่สวยๆนะคะ ควีนสิริกิติ์ค่ะ เป็นกุหลาบดอกใหญ่นะคะ สีเหลืองค่ะ แต่อันนี้น้องค่อนข้างเล็กนะคะ จริงๆเขาจะใหญ่มากๆเลยค่ะ ลักษณะของเขานะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดกลางค่ะ สูงได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ลำต้นของเขานะคะ เป็นสีน้ำตาลอมเขียวนะคะ แล้วก็มีหนามที่แหลมคมมากๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่กุหลาบที่เป็นดอกใหญ่ๆนะคะ หนามของเขาก็จะแหลมนะคะ ใบของเขาค่ะ ประกอบไปด้วยขนนกค่ะ ปลายขี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เลือกออกแบบเรียงสลับกันนะคะ เวียนสลับกันเลยค่ะ ใบย่อยรูปรีค่ะ ปลายใบแหลมนะคะ โคนใบสอบถึงมนค่ะ ขอบใบจักฟันใบเลื่อยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเส้นสันกระดูกเห็นชัดเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีลายอะไรมาก แต่ด้านหน้านี่นะคะ เป็นลายนูนๆขึ้นค่ะ ดอกของเขานะคะ ออกเดี่ยวนะคะ ออกที่ปลายกิ่งค่ะ กลีบ เอ่อ รองดอกนะคะ เป็นรูป ถ้วยสีเขียวค่ะ กลีบเลี้ยงห้ากลีบค่ะ บานวันแรกนะคะ จะสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นเหลืองอมส้มค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าหลายวันนะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ชอบดินร่วนนะคะ ระบายน้ำได้ดีค่ะ แล้วก็แสงแดดนี่คือชอบตลอดทั้งวันนะคะ ชอบน้ำปานกลางค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำติดตาทาบกิ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าดอกเขาออก ก็ต้องหมั่นตัดนะคะ เวลาเขาแห้งและโรยนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วเขาจะออกดอกให้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ถ้าเราไม่ตัดนะคะ ก็จะโทรมนะคะ แล้วก็เป็นเชื้อราด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นกุหลาบนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาแก่แล้วหรือว่าเขาเริ่มโรยแล้วนะคะ เราจะต้องตัดเขานะคะ แล้วก็แต่งกิ่งใส่ปุ๋ยบำรุงใหม่ค่ะ นี่ก็คือกุหลาบนะคะ ควีนสิริกิติ์ค่ะ กับพี่อังคนบ้านป่านะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆ ใครเข้ามาดูนะคะ ใครเข้ามาติดตามชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่อังด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพพลานามัยแข็งแรงแล้วก็มีตังค์ใช้กันเยอะๆเลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ กับพี่อังคนบ้านป่าไปละค่ะ สวัสดีค่ะ